เอาคอออกไหม
กุ๊กกิ๊ก
ไม่ไม่ คือมีคนอยากเจอเยอะไงเล่นตัวนิดนึงและต่อไปนี้เชิญทุกท่านพับกบ
อืม พบกับทันไหมช้าไปปะ
สวัสดีค่ะทุกคน
อย่าขำแป๊กแล้วอย่าขำ
เธอแป๊บนึงนะสวัสดีค่ะทุกคน ช่องแชทขำช่องแชท
เฮ้ย
ช่อง
ขำอะไรวะ
ว่าช่องแชทมันขำอ่ะเห็นเลขห้าไม่ได้เซ็ตตูดเอาไป
เฮ้ยเธอดูขำไม่หยุดนะชมพู่หน่อยไหม
เธอดูเย่ๆนะชมพู่หน่อยไหม
ไอ้อย่าก๊อปมุกกันตลกเขาไม่เล่นมุกซ้ำกันหรอก
ตอนแรกอ่ะมีแค่แบบจะมากันแค่สองคนแหละแต่อยู่ดีๆแบบ
อุ๊ย
ทำไมอ่ะ
อะไร
เขาบอกว่าตอนแรกอาจจะมากันแค่สองคน
ก็อยากดูแลที่รักก็เลยมาด้วยทำไม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยที่รัก
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็เป็นครั้งแรกที่เคยเล่นเนาะเพราะงั้นช่วยแบบว่าสอน juju อย่างอ่อนโยนและใจดีด้วยนะคะ
ตามนั้นนะคะทุกคนจุอ่อนประสบการณ์นะคะดังนั้นก็ช่วยอ่อนโยนทำเบาๆเริ่มจากส่วนที่มัน
เอ้ย
อะ
เออไม่มีใครขัดเลย
อ้าว
ฉันกำลังฟังอยู่ไง
มัน ใช่ใช่ก็เป็นช่วงเวลาที่เฉิดฉายไม่ใช่เหรอก็เล่นสิ
เอาต่อต่อเอาลิงต่อ
ฮะต่ออะไร
เอาเมื่อกี้จะพูดอะไรไม่ใช่เหรอ
เป็นไร เป็นเป็นอะไรเขินเหรออะไรอะอะไรอะอะไรคือไฟคือเมื่อกี้คือเขินเลยต้องโยนเหรอแต่ว่ากี้ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะฉันก็กำลังนั่งฟังเธอแบบเออเอออะไรอะไรอะไรเฮ้ยเมื่อกี้เธอต้องถามว่า
คิดว่า
juju ไม่ใช่ฉันว้า
ฉันไม่เหมือนเธอฉันไม่เหมือนเธอฉันอายเป็นน่ะ
โอเคโอเคโอเค
ก็บอกได้เลยว่าวันนี้นะไม่ใช่ topic ธรรมดาแน่นอนเพราะว่าวันนี้เราจะมาสร้างเรือนหอกันค่ะ
ใครกับใครอะจุเรือนหอใครนะ
เธอกับเรา
ใครนอนกับใคร
เธอกับเราไง
เออ
แค่แค่เราสองคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่
จูจัง จูจังทำไมหนีเรามา <chuckles> จูจัง
เฮ้ยพูดขึ้นมาแบบเมื่อกี้ไม่ทันได้ตั้งตัวสะดุ้งจริงสะดุ้งเลย
จูจัง
ค่ะ
หนีไปอย่างนี้ไม่ได้นะจูจัง <chuckles>
เลือดเลือดหอของเรา
พูดให้มันชัดเรือนหอของใครนะ
เลือดหอของ ของพวกเรา
โดยมีใครกับใครนะพูดให้ไปสนใจ
ทำไม
โดยมี โดยมีเฟยมีเซลีน่า มีเมลิต้า แล้วก็โดยมี
มันน่าจะหมดแล้วล่ะมันน่าจะหมดแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวเรือนเรือนหอเนี่ยเราจะสร้างแบบเรือนใหญ่เรือนนึงแล้วก็เรือนเล็กเอาไว้เล็กเรือนเล็กเอาไว้ให้ juju ได้ไปพอดรักกับอ่า
เฟยไม่เป็นไรนะไม่ต้องเจ้าหรอกยังไงอะของเฟยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
เออ จะสร้างแบบดีๆเลย แต่ช่วงนี้จนน่ะที่รักเอาเอาเป็นเรือนหอไม้ไปก่อนนะ
ยังไงอะเฟยก็เป็นที่หนึ่งของจูอยู่แล้ว
อื ม ใช
พูดได้
่
ใช่
ดีนี่
คิดว่าฉันจะพูดอะไรให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจดิแต่ว่าจริงๆแล้วหน้าปกเดสก์ท็อปเขาก็เอ๊ะแต่ว่าจริงๆจูจูก็มี fan art คู่กับเฟยหลายอันอยู่นี่ทำไมอีกจอถึงไม่เป็นรูปเฟยทำไมถึงเป็นแอตตี้ทั้งสองจอเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงอะไรหมายถึงอะไร
ไม่คือหน้าจอเดสก์ท็อปคอมไง
อย่าเอาความจริงมาเปิดเผยสู่ประชาชนแบบนี้
อยากจะบอกว่าเดสก์ท็อปของ juju เนี่ยนะคะทุกคนคือแบบเห็นกันทั้งบริษัท pixela แล้วนะคะ จนวันนี้ก็ยังเป็น Talk of the Town อยู่นะคะ
คือตอนแรกตั้งเป็นเฟยไงเป็นเฟยจอหนึ
อืมวากาตาวากาตาวากาตา
่ง
แต่จริงๆอ่ะฉันเป็นพยานได้ว่าจูจูก่อนหน้านี้ไม่รู้แม้กระทั่งวิธีเปลี่ยนเดสก์ท็อปด้วยซ้ำเขาใช้เป็นรูป umbrella แล้วก็เธอพูดได้ยังไงจูจูว่าเคยใช้ของเฟยเฟยมาก่อนจูจูไม่เคยใช้ของเฟยเฟยจูพูดผิดแล้ว
ไม่จูอะเคยเปลี่ยนตอนที่เป็นหน้าจอแอสตี้ข้างหนึ่ง
ไม่เค ย
แล้วก็ข้างหนึ่งก็เป็นของเฟยก่อน
ไม่ ไม่เคยถ้าเคยฉันต้องเห็น
เธอดูชอบยุยงนะชมพู่หน่อยไหม
ไม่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 ฉันไม่ได้พูดยุยงฉันพูดเรื่องจริงไง
แล้วฉานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจ้าตัว
ว่าฉันไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าตัวมาฉันก็ตัวแตกอีกเนี่ย
ฉันไม่เคยเห็นจริงๆอ่ะ
เนี่ยทุกคนคะมีแค่คน
ที่รัก
คนสู่รู้อาการแบบหนักขั้นสุดท้ายเท่านั้นค่ะที่จะจำรายละเอียดขนาดนี้ได้นะคะชมพู่สักหน่อยไหม
จริง